ในช่องติวเข้มค่ะ เดี๋ยววันจะเข้าไปดูในช่องติวเข้มนะคะ เนี่ยแบบนี้นะคะ ไปดูช่องติวเข้มของวัน ในฐานะที่เราไปละเมิดลิขสิทธิ์คนอื่นค่ะ กดเข้าไปที่ตัว C นะคะ แล้วก็กดเข้าไปที่คำขอให้นำออก แล้วก็กดไปที่รายการวิดีโอค่ะ เนี่ยค่ะทุกคน มันจะมีคลิปเรานะคะ ไม่มีสิทธิ์สร้างรายได้นะคะ เพราะว่าอันนี้มีการใช้เสียงนะคะ เดี๋ยวนะ วันกดไอ้นี่ไปแล้ว กดรายงานตัวเองไปแล้วนะคะ ก็เลยไม่มีตัวอย่างให้ดูเลย เดี๋ยว หาตรงนี้เจอหรือเปล่า เอาไปดูที่ช่องเสียงธรรมชาติก็ได้ค่ะ วันเพิ่งกดรายงานตัวเองไปนะคะ ก็เลยไม่ได้ทำคลิปไว้ให้ดูด้วย เนี่ยนะคะ อันนี้ก็ลิขสิทธิ์เสียง น่าจะลิขสิทธิ์เสียง โอเค วันกดรายงานตัวเองไปแล้ว แต่วันเคยทำให้ดูอยู่นะคะ ทุกคนในคลิปย้อนหลัง แล้วเดี๋ยวจะหามาให้ชมอีกครั้งหนึ่ง สิ่งที่เราจะเจอตรงนี้คืออะไร วันกดย้ายมัน ก็คือมาดามบ้านนาสวีเดนเนี่ย จะเป็นเจ้าของคลิปในตอนนี้นะคะ วันเคยลงคลิปดอกไม้ไป บางฉากเล็กๆ แค่นาทีเดียว ในมุมใดมุมหนึ่งของคลิปมาดามบ้านนาสวีเดน แล้ววันเอารูปดอกไม้อันเดียวกันค่ะ มาลงในคลิปเสียงธรรมชาติ ปรากฏว่าวันได้รับการแจ้งไปในมาดามบ้านนาสวีเดนนะคะ ว่าคลิปของวันไปซ้ำ มีคนเอาคลิปเราไปทำซ้ำ แล้วมันจะมีตัวให้เราเลือกค่ะ ในฐานะที่เราเป็นมาดามบ้านนาสวีเดนนะคะ มันจะมีตัวให้เราเลือกว่า ให้เราเลือกแจ้งให้ลบคลิปนะคะ ถ้าเราเลือกแจ้งให้ลบคลิป คนที่เข้ามาดูตรงการแจ้งลิขสิทธิ์ว่าแจ้งให้ลบคลิป เขาจะเห็นข้อความว่ามาดามบ้านนาสวีเดน แจ้งให้คนรักอิสระคนเลี้ยงหมูลบคลิป เพราะคลิปมันซ้ำกัน เราแจ้งไปแล้ว ถ้าเขาไม่ลบ ถ้าอยู่ในประเทศไทยเราสามารถแจ้งละเมิดลิขสิทธิ์หรือทรัพย์สินทางปัญญาได้เลยนะคะ ก็คือแจ้งความได้เลย เรียกร้องค่าเสียหายได้เลย แต่ส่วนใหญ่คนทำช่อง YouTube เหมือนกันเขาก็จะง่ายๆ สบายๆ ไม่เป็นไร เอาไปใช้ได้อะไรประมาณเนี้ย อย่างคลิปของวันก็คือเอาไปใช้ได้เลย วันจะเห็นว่ามีใครใช้คลิปของวันบ้างนะคะ แล้วเราก็ไม่กดแจ้งให้เขาลบค่ะ แต่เราจะเลือกเก็บคำว่านำไปเก็บไว้ถาวร ก็คืออนุญาตนั่นเองทุกคน ซึ่งวันหาไอ้เปิดตรงนี้ไม่เจอ ซึ่งวันน่ะไปเจอละเมิดลิขสิทธิ์ตัวเองเยอะมาก วันก็เลยพยายามเอาไปไว้ในถาวร เอาไปเก็บไว้ในที่เก็บถาวรหมดแล้วค่ะ แล้วมันหาดูไม่ได้ว่าไอเนี่ยมันอยู่ตรงไหน แต่มันเป็นการอนุญาตให้เขาเอาคลิปเราไปใช้นั่นเองนะคะ ทีนี้นะคะ อ๋อของหนึ่งบอกว่าถ่ายเองหมดก็เลยงงคลิปติดเหลืองโดนจำกัดรายได้ก็อาจจะเป็นต้องส่งตัวอย่างมาให้ดูนะคะต้องส่งตัวอย่างมาให้ดูว่าคลิปไหน ผมเคยโดนสไตร์2ครั้งครับตอนนี้ผ่านแล้วครับโดนสไตร์เรื่องอะไรคะ เอาคลิปคนอื่นมาทำหรือว่าโดนลิขสิทธิ์เรื่องการใช้เสียงแต่ไม่เป็นไรเลยพวกลิขสิทธิ์พวกนี้นะคะทุกคนตัววันเองโดนลิขสิทธิ์แรงมากทุกคนวันเป็นตัวอย่างของช่องที่โดนลิขสิทธิ์แรงมากเดี๋ยวไปดูก่อนว่ามันหายหรือยังด้วยนะคะก็ไม่ได้ทำคลิปให้ดูอีกเช่นกัน มันจะหายไปใน90วันนี่ใครโดนแบบนี้นะคะเรียกว่าโดนละเมิดลิขสิทธิ์ร้ายแรงผิดกฎชุมชนร้ายแรงนะคะนี่ค่ะ ซูมให้เห็นก่อนนี่ของฉันนี่แหละ <laughs> วันขออนุญาตเรียกตัวเองว่าครูของครูนี่แหละโดนมาแล้วทุกคน ละเมิด การละเมิดของช่องประกาศแจ้งเตือน90วันค่ะถ้าทำซ้ำอีกช่องวันจะปลิวเลยนะคะช่องติวเข้มมือใหม่หัดทำ YouTube ไปทำอะไรผิดมา ก็คือวันน่ะเคยสอนเรื่องการดึงเสียงไม่รู้ว่าพูดตรงเนี้ยคำว่าดึงเสียงเนี่ยจะติดลิขสิทธิ์ไหมนะคะ ก็คือปกติแล้ววันจะสอนทำช่อง YouTube สายขาวก็คือพยายามจะไม่ให้ผิดกฎอะไรใดๆเลยแต่บังเอิญ ว่าวันได้รู้จักกับนักแต่งเพลงนะคะนักร้องนักแต่งเพลงซึ่งเขาแต่งเพลงประจำช่องมาดามบ้านนาสวีเดน เรียกว่านักแต่งเพลงราคาถูกราคามิตรภาพนะคะใคร